ไหนอะ
อ่ะมึงเห็นป่ะ
เห็นนี่ไง
อ่ะถ้าไม่ถ้าไม่สังเกตจริงเห็นป่ะ
แม่งมาเป็นนั่นเลย
ไม่มันก็เหมือนที่ไอ้นี่ประตูอ่ะ
เออมันเหมือนไอ้นี่ประตูป่ะล่ะ อ่ะเอาไป <laughs>
วางระเบิดนะ
วางเลยวางเลยเดี๋ยวกูดูบีล็อกให้ โอ้โห เฮ้ยกูว่ากูเปิดสไนไว้นะเออนี่ไงเจอละ อย่า
แต่ไหนจริงด้วย
นอนปืนกรุงเทพป่ะ โคตรแรง
เปล่า เฮ้ยเฮ้ยสามแยกหลุดแล้ว
ห้องเขียวห้องเขียวปอนระวังหน้าต่างหน้าต่างเออนั่นแหละ
เฮ้ย
ได้ตัวหนึ่งหลุย เท้าสามแยก ขึ้นไปบนไปแล้วมั้งน่ะ
บีบอลแล้วบีบอลแล้วเสียงบีบอลเสียงบีบอล
แท่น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 โดดแท่นเลยปันโดดแท่นเลยปัน
แล้วมันก็มาแท่นแล้วแล้วมันก็มาแท่นแล้วแล้วมันก็มาแท่นแล้ว
พี่กำลังเดินอ้อมโลกนะจะบอกให้
น่ะปันยิงแม่งเลยปันไปเลยเอาดิเอ อ
โอมกูบอกกูจะไม่ตายเป็นไงล่ะ
ตายไหม